រៀនណាក្មួយក្មួយទុកឲ្យពួកពូទៅការពារជាតិ។
สาทตาเมินธงเป็นของไทย ที่นี่ประเทศไทย ถอยไม่ได้แม้แต่เซนเดียว ถ้ามึงอยากรบก็เข้ามาไอ้สัส
สารแน news
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
กัมพูชาไม่รับเน็ตไทยแล้วจ่อแบนสินค้าไทยอีกอย่างนะครับกัมพูชานะครับบอกว่าไม่เอาหนังละครจากไทยคุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน กราบสวัสดีแมวบโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียทุกทุกท่านสารแน news นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสารแนเรื่องเขมรนะครับเห็นบอกว่าจ่อแบนนู่นแบนนี่ไม่รับสินค้าคงสินค้าไทยอะไรที่เป็นของไทยไม่เอาเออจริงไหมครับ จริงหรือเปล่านะครับคุณเนี่ยคนของคุณนะครับมาซื้อของในบ้านเราเนี่ยคุณจะจับคนบ้านคุณหรือเปล่าเออจับเลยอย่างนั้นน่ะจอแบนสินค้าแบบนี้นะครับมันมีผลเสียต่อประเทศของตัวเองด้วยนะครับซึ่งประเทศของตัวเองครับไม่ค่อยมีสินค้าเยอะนะครับไม่เห็นเราไปซื้อสินค้าจากเขมรมาเลยท่านผู้ชมเออผมยังไม่เห็นนะครับสินค้าอะไรเอ่อ import from กัมพูเดียกัมพูชามาประเทศไทยเราผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าสินค้าอะไรนะครับที่เป็นสินค้าที่ดีเด่นจากประเทศเขมรมีแต่สินค้าไทยนะครับที่นำเข้าจากเขมรได้เขมรได้กินได้ใช้นะครับขนาดอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชมยังต้องใช้ไฟฟ้าก็ต้องเอาซื้อจากไทยเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อจากประเทศอื่นอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาท่านผู้ชมแต่ว่านะครับเขาออกมาพูดแบบนี้ครับทำให้ประชาชนครับลุกฮือนะครับแล้วก็ชอบมากนะครับเกี่ยวกับที่เขมรนะครับพูดแบบนี้กัมพูชานะครับได้เงินจากไทยเยอะแยะมากมายก่ายกองครับหลังจากมาทำงานในประเทศไทยมาขายของนะครับนอกใส่ทองโอ้โหเส้นเท่าโซ่รถไฟนะครับใส่อวดในโซเชียลไม่พอนะครับใส่เดินตามท้องถนนเยอะแยะมากมายก่ายกองเราจะแบนขอทานเขมรแรงงานเขมรพ่อค้าเขมรครับที่เนี่ยมาทำงานในตลาดทั่วประเทศไทยเนี่ยเพียบเลยนะครับมาเอาเด้อนะครับเราก็แบนของคุณเหมือนกันนะครับไม่เอาของซุมคุณเหมือนกันขอทงขอทานเนี่ยขนไปให้หมดมารับเอาเด้อซุมสูก็ได้เออแบนพวกคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับไล่มันมาติดคุกในไทยให้หมดมาด่วนเลยนะครับอย่าให้เหลือเพราะว่าช่วงนี้นะครับคอลเซ็นเตอร์ยังหลงเหลืออยู่นะครับเนาะเออแบนให้หมดนะครับส่วนมากเนี่ยเป็นคนไทยนะครับที่ไปอยู่ประเทศพม่าประเทศแถวเอ่อติดชายแดนนะครับไปทำมาหาสิแตกอยู่นั่นสูก็ได้เงินจากเนี่ยแรงงานคนไทยนี่แหละที่ตกเป็นเหยื่อพวกสูเนี่ยหลอกลวงเข้าไปทำงานนะครับเนาะแล้วก็น่าจะตั้งศูนย์นะครับศูนย์ร้องเรียนนะครับพวกเขมรขอทานหรือว่าลักลอบเข้าเมืองนะครับพบที่ไหนแจ้งตำรวจไทยเนี่ยให้ส่งมันกลับให้หมดเลยเออผมว่าดีนะครับถ้ามีศูนย์แบบนี้ครับศูนย์ร้องเรียนครับเจอที่ไหนแจ้งที่นั่นท่านผู้ชมแรงงานเขมรก็ไม่ต้องเอาท่านผู้ชมอืมไม่ต้องมาทำงานบ้านเราหรอกเออเห็นค่าแรงบ้านมันนะครับมีคนบอกนะครับซื้อขี้ให้หมากินก็ไม่อิ่ม เขมรบอกแบนเงินไทยด้วยว่างั้นเออบอกมันมาแบนด้วยเงินไทยเนี่ยเออช่วยกันนะครับช่วยกันบอกให้มันมาแบนเลยเงินไทยนะครับแล้วก็พวกเรานะครับก็จะแบนพวกเขมรเหมือนกันที่มาแลกเงินกลับบ้านนะครับอย่าให้มันแลกเงินกลับบ้านมาเด้อเออให้มันถือเงินไทยอยู่แบบนั้นแหละนะครับเนาะแบนคนไทยด้วยนะครับที่เข้าไปเล่นคาสิโนนะครับที่บ่อนปอยปงปอยเปรตบ้านศูนย์เนี่ยอย่าให้เข้าไปเล่นนะแบนให้หมดนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับแบนผงชูรสด้วยนะครับสูจะกินข้าวอร่อยไหมเนาะถ้าสูไม่มีผงชูรสไทยผงชูรสอะไรนะครับที่จะ อร่อยเท่าประเทศไทยเนี่ยผมว่าไม่มีนะครับยิ่งโอ้โหเขมรนี่กินหนักเลยนะผงชูรสเนี่ยนะครับเนี่ยรับรองเลยนะครับถ้าแบนผงชูรสนะครับรับรองว่าจ่อยกันทั้งประเทศแน่นอนเพราะว่านะครับผงชูรสบ้านเราแซ่บอร่อยทุกคำที่กินนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดด้วยนะครับ เราก็อยากจะเรียนประชาชนเอเย่นคนไทยนะครับเนาะเออพ่อค้ารายใหญ่นะครับช่วยแบนยาบ้าจากประเทศเขมรด้วยนะครับลองดูซิว่าถ้าเรานะครับไม่นำเข้ายาบ้าจากประเทศเขมรเนี่ยมาขายในไทยเนี่ยดูซิว่าคนไทยจะอดอยากคนไทยจะจ่อยคนไทยจะไม่มีออเดอร์จะไม่มีม้าสูบแล้วคนไทยจะตายหรือเปล่านี่ก็อยากจะให้นะครับประชาชนคนที่สูบม้าหรือว่าเอเย่นนะครับที่รับม้าจากมาจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศเขมรเนี่ยโดยเฉพาะประเทศเขมรเนี่ยเออนะครับเออช่วยกันแบนนะครับผลักดันยาบ้านะครับออกจากประเทศเรานะครับไม่ต้องนำเข้าจากประเทศเขมรนะครับอันนี้ก็คือนะครับเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับที่เรารู้สึกว่านะครับเขมรเนี่ยไม่ย่อยนะครับท่านผู้ชมไม่ย่อยจริงๆนะครับโอ้โหออกมาโพสต์มาทำคลิปนะครับตอบโต้คนไทยสารพัดท่านผู้ชมนะแล้วก็นะครับพูดอวดโอ้อวดรวยท่านผู้ชมเออนะครับมันก็จริงอยู่นะครับมาทำงานในบ้านเรานะครับคุณก็ไม่ได้มามาอยู่ฟรีมาอะไรฟรีทุกคนก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่เมื่อมันเกิดเรื่องราวแบบนี้นะครับมันเหมือนกับพวกคุณนะครับไม่ยอมมีท่าโน้นไม่ยอมมีท่านี้จะเอาอย่างโน้นจะเอาอย่างนี้นะครับทำให้คนไทยนะครับโมโหนะครับโมโหนะครับแล้วก็คนไทยนะครับถ้าไปทำงานอยู่บ้านคุณน่ะถ้าเขาไปกลางไปอะไรใส่บ้านคุณน่ะคุณจะมีความรู้สึกอย่างไรนี่คุณมาอยู่บ้านเราแท้ๆนะครับมาหากินอยู่บ้านเราแต่คุณเนี่ยรู้สึกว่ากลางรู้สึกว่าใหญ่เออใหญ่โตนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับโอ้โหบอกสั่งให้ปิดด่านปิดด่านพอเขาปิดเป็นยังไงล่ะคราวนี้นะครับเดือดร้อนไหมครับพวกคุณอยากจะไปหาหมอใช่ไหมจะไปหาหมอแต่ละทีต้องรอด่านไทยเปิดทำไมไม่ไปรักษากันอยู่ที่บ้านคุณล่ะคุณหมอบ้านคุณไม่มีหรือไงหรือว่ารักษาแล้วไม่หายทำไมต้องมากองเอเล่อยู่ในด่านไทยนะครับเพื่อรอให้ด่านเปิดแล้วก็เตรียมตัวเข้ามารักษานะครับคุณเป็นโรคเป็นภัยอะไรเนี่ยบ้านคุณรักษากันไม่ได้หรือไงเออผมไม่เห็นนะครับคนไทยนะครับแบบต้องรอคิวไปรักษาอยู่ประเทศเขมรไม่มีนะส่วนมากที่จะประเทศเขมรนะครับเข้ามารักษาในประเทศไทยเพราะของไทย Amazing Thailand ดีอีหลีนะครับผมดีใจมากมายภูมิใจเหลือเกินนะครับที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนะครับแล้วก็เป็นสายสายเลือดไทยเชื้อชาติไทยร้องเพลงชาติไทยไม่เหมือนพวกคุณเลยนะครับ อยู่ประเทศตัวเองอยู่ไม่ได้นะครับต้องดิ้นรนนะครับออกมาหาทำงานบางคนนะครับหลบมานะครับใส่รถมาเป็นร้อยๆเป็นสิบสิบคนตายห่าอยู่บนรถก็มีนะครับเพราะความอะไรความเดือดร้อนความไม่พออยู่พอกินของประเทศบ้านคุณนะประเทศบ้านเรานะครับไม่เห็นมีใครนะครับต้องหลบไปแล้วก็นะครับไปเจอตำรวจฝั่งเขมรจับไม่เห็นมีเลยนะครับถ้าเจอนะจับส่งมาที่ไทยนะครับอย่าให้คนไทยไปอยู่บ้านคุณเลยอย่าให้มันเหลือสักคนนะครับพวกเรานี่ปรารถนาเหลือเกินนะครับให้ส่งคนไทยทุกคนเลยนะครับที่บ้านคุณน่ะ ผลักมันมาบ้านเราเลยนะครับทุบฆ่าตีมันถ้ามันไม่มาน่ะส่วนมากนะครับมันอยากจะมาจะตายแต่พวกคุณไม่ให้มันมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นข่าวแล้วนะครับว่าไปทรมงทรมานไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติอื่นก็แล้วแต่นะครับที่ไปทำงานผิดกฎหมายในบ้านคุณมันอยากจะกลับบ้านมันก็ไม่ได้กลับเพราะว่าอะไรนะครับพวกคุณทรมานมันคือแบบอยากให้มันทำงานเอาเงินให้พวกคุณเนี่ยนะครับเออนะผลักมันมาดันมันมานะครับประเทศไหนก็ตามแต่ที่เข้าไปอยู่ในบ้านคุณไล่หนีหมดพวกคุณจะได้อยู่กันแบบไม่มีใครไปไปกวนใจนะครับจะได้ไม่มีประเทศอื่นไปกวนประเทศคุณของคุณนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเหมือนเดิมครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะไปสารแหน่เรื่องอะไรสวัสดีครับ